สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมจะมา เล่าศัพท์ภาษาอังกฤษ2คำคือคำว่า Herculean และ Fortitude และก็จะเล่าถึงสำนวนภาษาอังกฤษหนึ่งสำนวนคือ Take the bull by the horns นะครับเรามาฟังกันเลย คำว่า Herculean นะครับดูตัวสะกดบนจอได้ ก็มาจากชื่อ Hercules ซึ่งเป็นผู้กล้าในเทพนิยายกรีกโบราณ Hercules เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะฮะครึ่งเทพครึ่งคนก็คือพ่อเขาคือซูสหัวหน้าเทพของกรีกนี่แหละแล้วก็ ซูสเนี่ยมามีอะไรกับมนุษย์แม่เขาเป็นมนุษย์นะก็เกิดลูกออกมาเป็นเฮอร์คิวลีสด้วยความที่เป็นครึ่งเทพเนี่ยเขาก็เลยมีจุดเด่นก็คือ มีพละกำลังที่มหาศาล พอเขามีพละกำลังที่มหาศาลเหนือมนุษย์เนี่ย ตลอดชีวิตเขาก็เลยต้องไปทำอะไรที่มันยากๆเย็นๆผิดมนุษย์มนาหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีศัพท์ว่า Herculean เป็น adjective แปลว่าต้องใช้พละกำลังหรือใช้ความพยายามอย่างสูงในการทำนะฮะส่วนมากมันจะมากับคำว่า job หรือคำว่า task อย่างเช่น Herculean task ก็คืองานที่ต้องใช้พละกำลังอย่างสูง งานที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงผมคิดว่าถ้าภาษาไทยทั่วไปเราก็อาจจะพูดว่างานช้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะงานช้าง ทีนี้ เนื่องจากเขาโดนส่งให้ไปทำงานยากๆตลอดงานใหญ่ๆก็อย่างเช่นไปกำจัดไฮดรางูทะเลที่มี7หัวอย่างเงี้ยครับคือโอ้ซึ่งมันยากมาก ข้อเด่นของเฮอร์คิวลีสอีกอย่างนึงก็คือเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ค่อยแสดงอะไรก็คือโดนใช้ไปทำงานยากๆที่แบบ โอกาสเสียชีวิตสูงมากเขาก็ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรนะก็คือ ไปทำไปทำไปทำไม่ปริปากบ่นไม่มีอะไร ก็เลยเป็นอีก ศัพท์หนึ่งที่จะบอกว่า Hercules ครับเป็นคนที่ มี fortitude fortitude ดูตัวสะกดบนจอนะครับ fortitude ก็คือ เขาเป็นคนที่ คำนิยามก็คือมีความกล้าหาญนะ courage มีความกล้าหาญที่จะเจอกับเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความยากลำบากความเจ็บปวดต่างๆนะฮะ ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คงจะ เป็นคนที่มีขันติมีความอดทนใช่ไหมขันติโสรจะมีความขันติก็คืออดได้ทนได้ต่อความยากลำบากและปัญหาต่างๆแล้วก็โสรจะนี่ก็คือมีความเสงี่ยมมีความ ประพฤติควบคุมอารมณ์ประพฤติตัวเองให้สง่างาม ไม่ฟูมฟาย ไม่บ่นอะไรอย่างนั้นนะครับก็เป็นอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับคำที่ 3 อันที่ 3 ที่อยากจะเล่าวันนี้ก็คือ take the bull by the horn ก็คือ จับเขาวัวเนี่ยนะมันเป็นสำนวนภาษาอังกฤษ take the bull by the horn เป็นสำนวนที่แปลว่า จัดการกับปัญหาใหญ่ๆ ยากๆ แบบตรงๆ แบบทันทีทันใดนะฮะ ที่มามันก็มาจากว่าอย่างที่เล่าไปตอนต้นวิดีโอว่า Hercules เขาโดนสั่งให้ไปทำงานยากๆ เยอะเพราะเขาเป็นคนที่มีพละกำลังสูงผิดมนุษย์มนา งานหนึ่งของเขาเนี่ยคือต้องไปจัดการกับ วัวกระทิงดุกระทิงป่าตัวหนึ่งนะฮะชื่อก็คือ Cretan Bull เป็นวัวที่เป็นวัวป่าที่ดุมาก คือเรียกว่า ชาวบ้านชาวช่องนักเดินทางเนี่ยเดินผ่านไปบริเวณที่วัวตัวนี้อยู่ไม่ได้เลย มันจะไล่ขวิดไล่ชน คนที่ผ่านไปผ่านมาตายเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่แถวนั้นก็เดือดร้อนเพราะไอ้วัวกระทิงตัวนี้ก็จะเข้ามาเหยียบย่ำทำลายพืชผลมาแอบกิน ของเกษตรที่ชาวบ้านชาวช่องปลูกไว้คือคนเดือดร้อนมากอะฮะ เพราะฉะนั้น Hercules ก็ถูกมอบหมายให้ไปจัดการกับไอ้เจ้าวัวตัวนี้ซะ Hercules เขาก็ไปเสร็จแล้ว พอไปถึงที่ที่วัวตัวนี้อยู่วัวตัวนี้เห็น Hercules มามันก็สัญชาตญาณวัวมันก็จะวิ่งมาขวิดวิ่งมาขวิดวิ่งมาขวิดใช่ไหม Hercules ก็ แทนที่จะหลบหรืออะไรก็ไม่เลยวัววิ่งมาขวิดก็ เอามือเนี่ยตามตำนานแล้วก็คือ Hercules เอามือ จับเขาวัวที่มาขวิดไว้ซื่อๆเลยแล้วก็หยุดวัวได้เพราะเขาเป็นลูกครึ่งเทพไงเขามีกำลังมหาศาลเขาก็จับเขาวัวแล้วก็หยุด วัวตัวนั้นได้วัวก็ตกใจว่าเอ้ยเกิดมาไม่เคยเจอมีใครที่แรงเยอะขนาดนี้ จังหวะที่วัวกำลังตกใจอึ้งนิ่งไปอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ย Hercules ก็ฉวยจังหวะนะครับ ทุ่มวัวลงไปที่พื้นแล้วก็เอาเชือกมัดมัดมัด กลับมา ส่งให้พระราชายืนยันว่าโอเคฉันทำภารกิจสำเร็จแล้วนะ มันก็เลยเป็นที่มาของสำนวนว่า to take the bull by the horns ก็คือวัววิ่งเข้ามาก็จับเขาวัวชนกับปัญหาซื่อๆเลย นะครับ ก็เป็นศัพท์และสำนวน 3 อันที่มาจากเทพนิยายกรีก ซึ่งผมคิดว่าสนุกดีแล้วก็เพื่อนๆจำเอาไว้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยววิดีโอหน้าเรามา คุยศัพท์และสำนวนอื่นๆกันอีกครับ สวัสดีครับ